อีกแล้ว เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก สวัสดีและยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องของปอปาทุกคนทุกท่านฮะทุก จังหวัดนะฮะทุกภาคเลยเนาะสวัสดีผู้อาวุโสด้วย ครับ เอฟ ซี ฮะวันนี้ปอปามาอัปโหลดวิดีโอทางแอปหลังบ้าน YouTube <laughs> ก็ทางไลฟ์สดด้วยฮะหากยังไงแล้วปอปามีเวลาปอปาก็จะมาอัปโหลดวิดีโอด้วยอย่างกล่องนี้ เอฟ ซี ฮะนะก็ปอปาเลือกที่จะอัปโหลดเป็นวิดีโอเอานะฮะนะอัปโหลดวิดีโอก็เหมือนถ่ายทำวิดีโอประมาณนั้นแหละ เอฟ ซี นะฮะเราไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะเนาะอันนี้เป็นคลิปวิดีโอแนวนอนนะฮะอืมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยเดี๋ยวปาจะอืม เปิดเปิดกล่องกันไปพูดคุยกับ เอฟ ซี ทั้งบ้านกันไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันว่าเหรียญ ที่ส่งมานี้เป็นเหรียญอะไรกันบ้าง นะฮะ เอฟ ซี เปิดกล่องกันอีกแล้วก็เหรียญนี้ เอฟ ซี ถูกส่งมาจากนักสะสมท่านหนึ่งนะฮะจาก กรุงเทพมหานครนะฮะก็ หลักๆเลยก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญเจ้าของกล่องด้วยประมาณนี้แหละนะฮะนะสำหรับกล่องนี้ป้าปาฝากขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณเจ้าของเหรียญทุกคนทุกท่านเลยนะที่ส่งเหรียญแบ่งปันให้กับช่องของป้าปานะขอบคุณจริงๆเนาะ ไม่ว่าจะจะอยู่ภาคไหนๆอยู่จังหวัดไหน เอฟ ซี ฮะนะหากเราตกลงกันได้เนี่ยป้าปารับซื้อเหรียญของท่านทุกจังหวัดนั่นแหละนะนะหากเราตกลงกันได้แต่ว่าหลักๆนั้นก่อนจะตกลงกันได้ เอฟ ซี ฮะก็น่าจะต้องเป็น เหรียญที่ทางช่องของป้าปาประกาศรับซื้อด้วยเนาะ เพราะว่าบางทีเหรียญบางเหรียญบางชนิดราคานะ เอฟ ซี ฮะไม่ใช่เหรียญที่ นักสะสมเขานิยมใช่ไหมก็อาจจะซื้อขายกันไม่ได้นะฮะเราก็ต้องคอยหมั่นนะหมั่นศึกษาคลิปวิดีโอในช่องของป้าปาด้วยนะฮะ โอเคเนาะอ่ะเอเปิดยังไงกันเอ่ยหนึ่งสองสาม เอฟ ซี ฮะไม่หลุดไม่ออกบอกไม่ถูก เอฟ ซี ยังไงกันเอ่ยอืมอ่ะแบบแบบนี้เลยดีกว่า <laughs> ครับ เอฟ ซี ฮะอ่ะ นี่เป็นเหตุการณ์ปอปามาฉีกกล่องฮะไม่ใช่ปอปาเปิดกล่องเนาะดึงมาสีปื้อตรงนี้ ครับ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยว ปอปาจะให้ดูช่องทางการติดต่อนะการอัปโหลดวิดีโอทางหลังบ้าน YouTube เนี่ยนะปอปาไม่ อ๋อไม่ได้ขึ้นรูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อไปที่ใต้คลิปวิดีโอใช่ไหมครับเพราะเป็นการอัปโหลดทางหลังบ้าน YouTube นะอัปโหลดแบบรวดเร็วประหยัดเวลาประมาณนั้นแหละนะอัปโหลดไม่นานก็ออกคลิปได้เลยประมาณนั้นโอเคนะฮะอึ๊บอ่ะก็เดี๋ยวปาดึงออกมาให้หมดก่อนมีอะไรกันเอ่ยอ่าอันนี้เป็น กาญจนาใช่ไหมครับ เอฟ ซี ฮะก็ยังไงก็อย่าลืมฝากนะฮะปอปาฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ให้กับช่องของปอปาด้วยนะหากมีเวลาพอก็ กดไลค์กดแชร์ให้ของช่องของปอปาอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ ขอบคุณครับ ปิดกล่องเปล่าเรามาดูเหรียญของจริงกัน เอฟ ซี ฮะอืมเดี๋ยว เดี๋ยวปอปาได้มากี่ชิ้นเนี่ยได้มากี่ชิ้นดูสิอ่ะหลักๆได้มาสามชิ้น เอฟ ซี นะฮะได้มาสามชิ้นแล้วก็อืมอันนี้เปิดแล้วดูก่อนเลยเนาะอันนี้เป็นเหรียญชุดกาญจนาภิเษก เอฟ ซี ฮะนะเป็นเหรียญชุดกาญจนาภิเษกประมาณนี้เลยนะฮะก็ถามว่ารับซื้อไหมนะฮะ ถ้าเป็นชุดมาแบบนี้นะฮะมีซองมีตลับเลยอ่ามีซองมาแบบนี้เลยเนี่ยที่จริงเราก็รับซื้อกันเรื่อยๆนะฮะนะรับซื้อกันเรื่อยๆก็มีนักสะสมนั้นอืมเขาก็ติดมาเรื่อยๆนะฮะเนาะประมาณนั้นเลย อ่ะโอเคเนาะ เอฟ ซี ปืด ปะปาจะวางไว้ชุดกาญจนาภิเษกนะแต่ต้องบอกนิดนึงนะ เอฟ ซี ฮะถ้าจะส่งเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกนะฮะหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกห้าบาทกาญจนาภิเษกแล้วสิบบาทกาญจนาภิเษกอ๋ออะไรประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะ คือถ้าไม่มาครบชุดเนี่ยบางบางที่ราคาเรายังไม่รับซื้อนะฮะนะถ้ามาเป็นชุดแบบนี้ก็ราคาก็ไม่ค่อยแพงอยู่แล้วเจ้าของเหรียญเขารู้จักกันเป็นอย่างดีนะต้องติดตามด้วยถ้ามาเป็นชุดแบบนี้เราอาจช่วยรับซื้อนะฮะถ้ามาเป็นเหรียญเลยเนี่ยไปคุยกับแอดมินก่อนเพราะว่าบางชนิดราคานั้นขายเพียวๆไม่ได้นะเพราะยอดจำนวนการไปก็เยอะเขาขายเขาขายเป็นชุดได้เนี่ยเขาเขามีนามของกาญจนาภิเษกนะ เอฟ ซี เป็นเหรียญที่ระลึกนะก็ก็ต้องไปคุยกับแอดมินนิดนึงนะฮะถ้าส่งมาเป็นบางชิ้นราคาอย่างหนึ่งบาทนี่เราไม่รับซื้อนะฮะถ้ามาเพียวๆนะหลายๆอย่างเลยไปคุยกับแอดมินเอาเนาะอ่ะตรงนี้จบละ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเลย เอฟ ซี ดูดูเหรียญในนี้กันเลยเนาะมาปืดเปิดไงกันเอ่ยเนี่ยมีดปะปาก็ไม่ค่อยจะคม อ่ะนะปืดปืดปืด เรามาเปิดไว้อย่างนี้กันก่อนนะเวลาเทจะได้เททีเดียวเนาะเราเปิดกันก่อน อ่ารู้สึก เป็นห่อแบบนี้เราจะได้มาสามห่อนะ เอฟ ซี โอ้ยมีดปะปาก็ไม่ค่อยจะคมเลยเนาะเราได้มากันสามห่อเป็นเหรียญอะไรกันบ้างเอ่ยเป็นเหรียญอะไรกันบ้างเอ่ย อ้าวใครอยากหาเหรียญขายเหมือนนักสะสมท่านนี้ดูคลิปให้จบนะฮะดูคลิปให้จบเนาะเผื่อปะปาจะบอกว่าเหรียญตรงนี้รับซื้อทั้งหมดเลย นะเหรียญตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่รับซื้ออะไรประมาณนี้ปะปาจะบอกความชัดเจนนะก็ติดตามหาความชัดเจนกันให้เจอมาดู เอฟ ซี ฮะ ห่อที่หนึ่ง ห่อที่หนึ่งเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเนาะเป็นคลิปวิดีโออัพโหลดตัดต่อเนี่ยคลิปวิดีโอก็จะไม่ยาวเท่าไหร่นะจะไม่เหมือนไลฟ์สดเนาะ อ่ะมาดูกันว่าเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ย เอฟ ซี ปะปานี่โดนกล้องบ่อยๆเลยใช่ไหมเอออ่ะปึ๊บเปิดเปิดมาดูซิ เปิดมาดูซิ เอฟ ซี เป็นเหรียญอะไรเอ่ยมาดูกันซิมา เพียงปะปาเสกฮะพื้นเปื้อน มา เอฟ ซี ตรงนี้คือ โอ้โหต้องบอกเลยว่า ตรงกับปกคลิปไหมเอ่ย <laughs> ครับ เอฟ ซี อันนี้คือเหรียญนะกดกล้องเอ่ยประมาณนี้นะอ่ะ เอฟ ซี นี่คือเหรียญสมัยรัชกาลที่เก้านะฮะเป็นเหรียญที่ต้องบอกเลยว่าได้รับความนิยมนะถึงแม้ว่าราคาจะไม่มีราคาสูงถึงหลัก พันหลักหมื่นหลักแสนก็ตามแต่ความนิยม เอฟ ซี ได้รับความนิยมตลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑ นะฮะหนึ่งบาทพญาครุฑ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เอฟ ซี เห็นไหมฮะเนี่ยนะเป็นเหรียญที่รับความนิยมมาตลอดเลยนะ ใครที่มีฮะหนึ่งบาทพญาครุฑปีหนึ่งเจ็ดไม่ว่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วผ่านการใช้งานสมบูรณ์ เอฟ ซี ปะปารับซื้อนะฮะรับซื้อทั้งหมดเลยสำหรับเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑเนาะเอาใครที่มีก็สามารถติดต่อมานะฮะหรือว่าจะเป็นเหรียญเอ่อเหรียญหนึ่งบาท เอฟ ซี ฮะไม่ว่าจะหรือว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินนะ เอฟ ซี นะเนี่ยแบบนี้ปะปาก็รับซื้อนะหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อย นะ เอฟ ซี นี่ปะปาก็รับซื้อนะเอาหลายคนอยากทราบราคาคร่าวๆใช่ไหม เริ่มจากตรงนี้เลย เอฟ ซี นะก็ ที่จริงราคาเขาปะปาบอกแล้วไม่ได้แรงที่สูงมากฮะอย่างหนึ่งบาทพญาครุฑเนี่ยปีหนึ่งเจ็ดผ่านการใช้งานแล้วเหรียญละยี่สิบบาทนะฮะผ่านการใช้งานสมบูรณ์ขอบบินมากๆไม่รับนะฮะ หนึ่งบาทพญาครุฑปีหนึ่งเจ็ดฮะรับเริ่มต้นเหรียญละยี่สิบบาท สามสิบบาทสี่สิบบาท ห้าสิบบาท เอฟ ซี ฮะตามความสวยงามก็ง่ายเลยว่ายี่สิบบาทเนี่ยผ่านการใช้งานนะฮะ พอไม่ผ่านการใช้งานก็เริ่มละ เอฟ ซี ฮะนะก็หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบไล่ไปเรื่อยน่าจะไปจบที่ประมาณเหรียญละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะฮะ เอฟ ซี ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮะหากสวยขั้นเทพนะผิวเดิมจัดๆจริงๆนะถึงจะได้ร้อยสี่ ร้อยห้าเนาะถ้าเป็นเก่าเก็บร่วมเนี่ยราคาก็จะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบก็ว่ากันไปนะหนึ่งบาทคุดปีหนึ่งเจ็ด หรือใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยช่วงนี้ปาได้มาบ่อยฮะราคาก็จะไม่สูงเท่าไหร่ละนะ สวยจัดๆสุดๆนี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละหนึ่งร้อยเท่านั้นเอง นะฮะหนึ่งร้อยก็ถือว่าสูงแล้วนะไม่ผ่านการใช้งาน นะฮะ ไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมจัดๆ เอฟ ซี ฮะอยู่ที่ประมาณเหรียญละน่าจะประมาณหนึ่งร้อย นะ หรืออาจจะร้อยกว่าๆนิดๆนี่แหละ นะ เอฟ ซี นะ ประมาณนี้เลยเนาะใครที่มีฮะไม่ผ่านการใช้งานแต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็เอาผ่านการใช้งาน เกรด ซี ที่รับซื้อก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละแล้วแต่ เอฟ ซี ประมาณสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบก็ว่ากันไปนะถ้าหากอยู่ในโหมดเก่าเก็บนะฮะผิวค้ำๆบ้างอะไรบ้างก็อาจจะอ๋อห้าสิบ หกสิบ ว่ากันไป เนาะสำหรับหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยหลังตราแผ่นดินนะ เอฟ ซี ผ่านไปสองรายการเรารับซื้อนะหลังจากนั้นก็มาดูตรงนี้ด้วยอันนี้ก็รับซื้อบางทีป้าก็จำราคาได้ไม่หมด เอฟ ซี ราคาที่ตรงเป๊ะๆนะฮะจำไม่ได้หมดเหมือนกันเนาะขอให้ท่านมีเหรียญเถอะป้ารับซื้อเนี่ยใกล้เคียงกับท้องตลาดอยู่แล้วนะฮะ หรือใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทอ่า พระชนมายุครบสามรอบอันนี้เป็นหนึ่งบาทที่ลึกแล้วนะ เอฟ ซี นะฮะใครที่มี ก็ยังไงอะตอนนี้ราคาราคานี่จะจะดูเหมือนจะ นิ่งๆนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าไม่ผ่านถ้าผ่านการใช้งานก็ เอฟ ซี แล้วแต่นะฮะผ่านการใช้งานส่งต่อได้ผิวเก่าขาวซีดก็น่าจะเหรียญละยี่สิบบาท นะยี่สิบบาทสวยๆหน่อยก็ยี่สิบห้า สามสิบถ้าไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยปอปาไม่มั่นใจว่าจะอยู่ที่ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบหรือเปล่า นะฮะราคาประมาณนี้ ก็ไปด้วยกันเลยนะฮะแล้วก็อีกอีกชนิดราคาไออีกแบบหนึ่งก็เป็น อันนี้เป็นเสด็จนิวพระนคร นะฮะเสด็จนิวพระนครถ้าไม่ผ่านถ้าผ่านการใช้งานผ่านหรือไม่ผ่าน เอฟ ซี ราคาเดียวกันเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น เสด็จนิวพระนคร แล้วก็ หนึ่งบาทสามรอบนะฮะ ก็ก็ลองไปคุยราคากับแอดมินด้วยพี่ปาปาก็จำไม่หมดเหมือนกันนะฮะจำไม่หมดเหมือนกันแต่ว่าแน่ๆเลยถ้าผ่านการใช้งานแล้วทั้งสองสองวาระเนี่ยราคาก็น่าจะอยู่ที่ยี่สิบ สามสิบบาทนะถ้าขอบบินขอบสุดนี้ไม่รับเลยนะฮะต้องผ่านการใช้งานสมบูรณ์นะยี่สิบ สามสิบบาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลย ปอปาไม่มั่นใจนะฮะตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณหกสิบ ห้าสิบ หกสิบประมาณนี้แหละนะเพราะตอนนี้ราคาอ่าณณณณเวลาเนี่ยนะฮะเหรียญที่ลึกเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณนี้เองหรือยังไงก็ไปคุยกับแอดมินนะฮะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณระหว่าง ห้าสิบ สี่สิบถึงสี่สิบถึงเจ็ดสิบบาทประมาณนี้แหละนะฮะไม่ผ่านการใช้งานก็ไปคุยกับแอดมินได้เลยสรุป เอฟ ซี ฮะตรงนี้ปะปารับซื้อทั้งหมดเนาะนะปะปารับซื้อทั้งหมดเลยที่ลงมาสี่รายการตรงนี้ใช่ไหมอ่ะปะปาจะรวบรวมไว้ตรงนี้เลยนะฮะปะปารับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะทั้งสี่รายการตรงนี้เนาะ ก็อย่าลืมฮะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของปะปาไว้ มา เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวเรามาดูซองนี้กัน นะเดี๋ยวปะปาขยับกล้องอีกนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะต้องเทเหรียญชุดใหม่เข้ามาใช่ไหม นี่ก็ดูแล้วไม่เป็น เอฟ ซี เนาะพอมองเห็นอยู่เนาะมามาดูกล่องมาดูชุดนี้กัน เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ย เดี๋ยวว่าปาจะเปลี่ยนคัตเตอร์แล้วล่ะนะฮะเหลือเกิน <laughs> เห็นไหมเปิดเนี่ยไม่ได้อีลาคาอีลมอะไรเลย เอฟ ซี ครับเปิดตรงได้กับเปิดไปดูปะปาเนี่ยทำงานไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาหรอกนะ เอฟ ซี เนาะเป็นคนบ้านนอกคนลวกๆประมาณนั้นแหละ อืม เอฟ ซี ฮะได้มาหลายเหรียญเลย นะได้มากันหลายเหรียญเลย โอ้โหนะฮะบรีแอดมินเขาไม่ได้ ไม่ได้บอกจำนวนเหรียญมาด้วยนะว่าก็ส่งมาเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะปะปาว่าแต่แตะหลักร้อยร้อยเหรียญเลยเนี่ย เอฟ ซี นี่คือเหรียญหนึ่งบาท ปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดิน นะฮะ เอฟ ซี หลายคนอาจจะงงใช่ไหมเอ๊ะเมื่อกี้นี้ก็หลังตาแผ่นดินเคยกันเอ่ย เอฟ ซี เหรียญแรกที่ปาปาเปิดไปใช่ไหมกองโน้นน่ะเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยนะฮะ หลังตราแผ่นดิน นะ ที่ปาปาเปิดเป็นครั้งแรกอันนี้พอมาห่อที่สองเนี่ยเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้านะฮะ เอฟ ซี เห็นไหมปีพศสองพันห้าร้อยห้าหลังตราแผ่นดินเช่นเดียวกันแต่ตรงนี้ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยอันนี้ปีพศนี้จะอยู่ด้านล่างนะฮะ เออปีพศสองพันห้าร้อยนั้นจะเป็นพศอยู่ด้านล่างแต่ว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าจะอยู่ด้านข้างเห็นไหมอ่ะสรุปตรงนี้แล้ว เอฟ ซี ห้านะเนาะเข้าใจนะฮะ ก็อย่างนี้เลย หนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินที่ปาปาถืออยู่เนี่ยเดี๋ยวปาเอาใส่มือให้ดูด้วยนะฮะตรงนี้น่าจะได้มากันหลายสิบเหรียญน่าจะเป็นร้อยเหรียญเลยมั้งเนี่ยอ่ะ เอฟ ซี ใครที่มีนะฮะ ผ่านการใช้งานแล้วรับซื้อกันอยู่ที่ต้องย้ำนะฮะผ่านการใช้งานสมบูรณ์นิดนึงเนาะปาปารับซื้ออยู่ที่เหรียญละสี่บาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆ ผ่านการตรวจสอบนะ เอฟ ซี ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณเหรียญละ ยี่สิบบาทนะหลายคนก็บอกว่าคุณประปาเพิ่มราคารับซื้อสักนิดได้ไหม <laughs> เดี๋ยวปาบรรจุไว้ก่อนฮะมีนักสะสมก็ถามมาก็อยากให้คุณประปาประกาศรับซื้ออ่าเพิ่มราคาอีกสักนิดได้ไหมประมาณนั้นก็ เอฟ ซี เขาเปลี่ยนที่ผลิตมาเยอะนะเนาะนะ เว้นแต่เราจะโปรโมชั่นนะฮะโปรโมชั่นกันสักพันเหรียญอะไรประมาณนั้นห้าร้อยเหรียญพันเหรียญนี่ทำได้นะฮะถ้าประกาศรับซื้อราคาขึ้นแล้วเนี่ย เอฟ ซี นะฮะ จะลงจะลงแล้วยังไงอยู่นะจะลงราคาก็ค่อนข้างจะดูไม่น่ารักนะนะฮะก็ประปารับซื้อไปก่อนว่าผ่านการใช้งานเหรียญละสี่บาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานผิวนิกเกิลสาดน้ำน้ำน้ำทองสีผิวแดงเนี่ยอย่างนั้นก็เรียกว่ายี่สิบบาทเลย นะเดี๋ยวจะเพิ่มราคาเลยยังไงเดี๋ยวปัดขอคิดดูก่อนนะวันนี้เราซื้อขายกันแบบนี้ไปก่อนอ่ะนะ เอฟ ซี จำนวนการผลิตหลายล้านเหรียญฮะแต่โชคดีเหลือเกินว่า <coughs> สองอึม <coughs> สามอึม เอฟ ซี ฮะ บังเอิญว่านักสะสมในตลาดเหรียญคนไทยเราเนี่ยเขายังนิยมเก็บสะสมกันบ้างนะฮะถึงแม้ว่าราคาจะไม่แพงถึงอ๋อหลักพันหลักหมื่นนะสำหรับเหรียญปกติธรรมดาแต่ว่ายังมีการซื้อขายกันได้นะ เอฟ ซี เหรียญรุ่นนี้ปกติธรรมดาราคาไม่แพงนะฮะปื๊ดอ่า ก็ลองสังเกตดูฮะ เอฟ ซี ฮะเนี่ยนักสะสมท่านนี้ส่งมาเป็นร้อยเหรียญเลยนะแน่นอนฮะขนาดท่านเดียวยังส่งมาระดับนี้ นะแล้วท่านอื่นๆในประเทศไทยล่ะเพราะว่าเขาผลิตออกมาเยอะฉะนั้นที่ปาพยายามบอกว่าราคาบางเหรียญนั้นราคา แพงกว่าหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองโอเคเนาะใครมีแบบนี้ปาปารับซื้อนะฮะปื๊ดดันออกไปเอาปื๊ดเอาปื๊ดปื๊ดปื๊ด เอฟ ซี ฮะเนาะทำทำคลิปแบบสบายๆกันเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นสุดท้ายกันดีกว่านะฮะสำหรับของนักสะสมท่านนี้ เอฟ ซี จาก กรุงเทพมหานคร อยู่จังหวัดไหนอยู่ภาคไหนๆ เอฟ ซี ปาปาก็รับซื้อทั้งหมดนะฮะก็สามารถติดต่อช่องของปาปามา เรามาดูชิ้นสุดท้ายกันเถอะเป็นเหรียญอะไรนะฮะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ย อ๋อ เอฟ ซี ชิ้นนี้เป็นเหรียญ อ่าเป็นเหรียญ หนึ่งบาทเรือหงส์นะฮะหนึ่งบาทเรือหงส์อ้าว เอฟ ซี ฮะประมาณนี้เลยหลายคนรู้เป็นอย่างดีป้าป้าเทแค่นี้ก็พอเนาะ เทหมดเลยดีกว่า เดี๋ยวป้าป้าเก็บเอง <laughs> ครับ เอฟ ซี ฮะ หนึ่งบาทเรือหงส์นะฮะ เป็นเหรียญที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีว่า ราคาเนี่ย แทบจะไม่เกินหน้าเหรียญเลยใช่ไหม ครับ เอฟ ซี แทบจะไม่เกินหน้าเหรียญจริงๆนะฮะเหมือนตรงนี้ผ่านการใช้งานแล้วเนาะเราก็รับซื้อกันอยู่ที่เหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองนะหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง คือ เขาเป็นเหรียญที่ความนิยมยังไม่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 แรงมากนักนะแต่วันหน้าปะป่าไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่จนถึงปัจจุบันวันนี้ นะฮะราคาซื้อข้าวเนี่ยหน้าเหรียญก็บาทหนึ่งแล้วใช่ไหม เราเพิ่มราคารับซื้อได้เพียงห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง นะ ห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองเหมือนกับว่าเรารับซื้อ หน้าเหรียญหนึ่งบาทนี่สี่สลึงแล้วใช่ไหมเรารับซื้อแค่หกสลึงเท่านั้นเองนะฮะ ราคานี้ถูกมากๆ ต่ำ มากๆ เอฟ ซี ฮะเนาะเราก็เป็นไปตามกลไกการตลาดเหรียญบ้านเรากันก่อนนะฮะสำหรับเหรียญหนึ่งบาท เรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบนะฮะ เอฟ ซี วันนี้ชัดเจนเนาะสำหรับ ราคาเหรียญ ในคลิปวิดีโอนี้อ่ะ ก็ที่จริงตรงนี้ไม่ได้มีไม่ไม่ไม่มีเหรียญราคาหลักหมื่นหลักแสนฮะแต่ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม นะฮะได้รับความนิยม อย่างพอมีราคาซื้อขายในตลาดเหรียญบ้านเราแล้วก็ในช่องของป้าป่านะฮะสำหรับเหรียญหนึ่งบาทแล้วหงนั้น ป้าป่าแม่แนะนำนะใครมีสิบเหรียญยี่สิบเหรียญเนี่ยจะจะส่งมาเพราะไม่คุ้มอยู่แล้วเป็นร้อยเหรียญนี่ยังคุ้มยากๆเลยนะฮะเราจะสังเกตเห็นว่า นักสะสมท่านนี้เขาจะส่งมากับเหรียญหลักๆด้วยใช่ไหมเอออย่างซื้อหลายๆสิบใช่ไหมเออเขาคล้ายๆว่าเขาผสมเอฟซีเขาผสมเหรียญเข้ามานะแล้วเขาก็ติดเรือหงมาด้วยนะประมาณนี้เลยเนาะ ปอป่ารับซื้อทั้งหมดฮะตรงนี้ โอเคนะ เอฟ ซี ฮะ ก็เป็นการเปิดกล่องรับซื้อเหรียญ จากนักสะสมท่านหนึ่งจากกรุงเทพมหานครใครมีเหรียญประมาณใกล้เคียงตรงนี้นะฮะก็สามารถติดต่อกับแอดมินมาพูดถึงเหรียญในคลิปนี้นะ เอฟ ซี นะมีกี่ราคา จำได้ไหมเอ่ย ก็ซื้อทั้ง ผ่านการใช้งานแล้วสมบูรณ์แล้วก็ไม่ผ่านการใช้งาน กันเลยทีเดียว ก่อนจากกันไป เอฟ ซี ห้านะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของป้าป่าไว้เนาะ จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ เหรียญที่ป้าป่าประกาศรับซื้อนะฮะมากไปกว่านั้นเวลาป้าป่าขายเหรียญออกเนี่ยจะได้เข้าไปดู อี พี ป้าป่ามาขายเหรียญด้วยนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม คลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ